สไตล์จุกสวัสดีนะครับทุกท่าน มาชมบรรยากาศ ในคลิปวิดีโอนะครับ มีเพลงมาฝากกันด้วยนะครับ ฟังเพลงแค่เคยรู้จักของนกพรพนา บอกเขาไปเลยแค่เคยรู้จัก อย่าให้น้องเป็นนามรัก ให้เขาหนักอกหนักใจ ลูกผู้หญิงเหมือนกัน น้องรู้ทันอาการสงสัย ถ้าถูกถามถึงน้องคราใด อธิบายให้คลายกังวล ถึงเคยเป็นคน นั่งในหัวใจ จะขอหยุดความหวังไว้ ช้ำใจน้องก็ยอมทน เจ็บที่ฝันมาลาย อุทิศไปเป็นการกุศล พี่กับเขากำลังเริ่มต้น ให้กุศลส่งพ้นกรรมเก่า หยุดเรื่องสองเรา อย่าให้เขารู้ทุกอย่าง เมื่อเดินสวนทาง แค่ทักทายบ้างเบาๆ คำหวานทุกคำ สิ่งที่เคยทำ กับน้องก่อนเก่า ให้เก็บไปทำกับเขา ปิดเรื่องสองเรา เผาเป็นตำนาน เมื่อรักเคยหวานมีอันต้องจบ อย่าให้น้องต้องติดลบ ถูกมองว่าคอยเป็นมาร ถ้าหากเขาระแวง พี่อย่าแสดงให้เป็นหลักฐาน น้องพร้อมจะช่วยยืนยัน ว่าสองเรานั้นแค่เคยรู้จัก เมื่อรักเคยหวานมีอันต้องจบ อย่าให้น้องต้องติดลบ ถูกมองว่าคอยเป็นมาร ถ้าหากเขาระแวง พี่อย่าแสดงให้เป็นหลักฐาน น้องพร้อมจะช่วยยืนยัน ว่าสองเรานั้น แค่เคยรู้จัก บอกเขาไปเลยแค่เคยรู้จัก อย่าให้น้องเป็นนามรัก ให้เขาหนักอกหนักใจ